ครับ มื้อนี้มาซ่อมไฟ <laughs> สภาพครับ หนูเป็นเหตุสังเกตได้ งานเข้าเลยครับ ไปแล้วพุ่น ลูกเต็มคอกอยู่เลยพุ่น พุ่น ลูกแล่นออกแล้ว ไปแล้ว มันห่อดีโพดครับ <laughs> หนูเลยมาเฮ็ดฮังใส่ เอ้ย เห็นบ่หั่น เจ้าของมันไปแล้วพุ่น เจ้าของบ้าน แล้วไป